บุญเป็นหลักถึงชาติหน้าบุญนำพาความสุขทุกสถานบุญเป็นหลักมรรคผลพระนิพพาน
บุญข้าวประดับดินนะครับที่วัดบ่อชะเนงนะครับเนี่ย
บุญบันดาลสารพัดสวัสดี
ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศนะครับแม่ค้าแม่ชีนะครับพร้อมด้วยคณะสงฆ์นะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เด้อออกเป็นญาติโยมเด้อ เออบุญเรายิ่งทำยิ่งได้ทานยิ่งให้ก็ยิ่งมีออกเป็นญาติโยมเสียสละเออเพื่อให้ทรัพย์ ที่เฮาบริจาคไป บ่ขาดบ่สูญออกตนญาติโยมสุขโขปุญญัสสะอุจจโย การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ ออกตนญาติโยมเฮามีบุญมีคุณแล้วเออค่าบุญค่ากำไรอยู่ในชีวิตขอเจริญพร คุณเมซี่กับกำลังเข้ามา
น้ำมามองกล้องให้หน่อยเด้อ
คุณแม่ทีเด้อที่ฉัน ที่ฉันคุณแม่ที่กับแม่ขาววัดบันบอ จัดไปในศาลาเด้อคือสิพ่ออยู่บ่
สาธุสาธุ
เออ นะของแม่ที่แม่ขาวรักษาศีลก็ดีเออได้จัดเตรียมให้ในศาลาการประเรียน อ่าจะเข้าไปนี่ก็สิเห็นโลดดอกปูสาดไว้จัดแก้วจัด ถาดน้ำไว้นะเพื่อ อำนวยความสะดวกแก่ ผู้รักษาศีลผู้ปฏิบัติธรรมเออ ออกเป็นญาติโยมตอนนี้ก็กำลังทยอยเข้ามาทุกสีนาตาแล้วเออมีจำนวน
สาธุ
เออมากขึ้นเออออกเป็นญาติโยมมาทำบุญตักบาตร
หนึ่งสองสามสี่ห้าครับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับอยู่ที่วัดบ่อชะเนงนะครับเป็นบรรยากาศบุญเข้า สาเข้าประดับดินนะครับอันนี้เข้าประดับดินนะครับ ถามโยมพ่อใหญ่เมื่อตะกี้นี้นะครับเนี่ย เด้อจำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะครับไม่รู้ว่าเป็นบุญอะไรบ้างนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศก่อนที่จะออกบิณฑบาตนะครับญาติโยมมารวมกันที่ศาลานี่นะครับ เด้อ มากหน้าหลายตาด้วยกันนะครับถือว่าเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ ต่างคนต่างได้ข้าวต้มขนมนะครับมาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
อยู่ในห่อไม่ออกแกะข้าวต้มออกเหนียวไม่ออก
สาธุสาธุ นี่นะครับ
โยนใส่
กำลังเรียงแถวนะครับรอที่จะออกบิณฑบาตนะครับ
ถือมีดถือมือแรกแกะกินเขากินข้าวต้มที่เขาดูใจจนว่าอิ่มไม่ออกแห้งก็เลยฉันเนี่ยเอออันนั้นเป็นประเภทนี้อ่าเป็นประเภทนี้กัน
นะครับวันนี้ออกรับบิณฑบาตนะครับญาติโยมก็มารอ
อ่าแต่ว่า เออเป็นญาติโยม นะ
ใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับที่วัดบ่อชะเนงนะครับอำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
มีโอกาส เวลา สร้างการทำบุญ ทางโอกาสในชีวิตของเจ้าของ
ขอให้โชคลาภร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้
เออ
อ
บุญบางที่เขาเรียนเขาสั่ง
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ศีลธรรมที่เขาเรียนเขาสั่ง บ่มีสูญเปล่ ออกตนญาติโยม
ใส่ละหนูหน่อยผู้ดินเฮ้
เออเพิ่นจดไว้เบิดบันทึกไว้เบิดผู้ใดเฮ็ดกรรมผู้ใดเฮ็ด
หนูหน่อยผู้ดินบ่มาบ่
นะบุญไว้สร้างบุญไว้สร้างบารมีไว้เออแม้กระทั่งเออไปภพหน้าชาติหน้าบุญนั่นก็สินำพาเข้าไปเออ
ชื่ออะไรครับเนี่ย ชื่ออะไรครับเนี่ย
นะ ออกตนญาติโยมนะของเฮาได้มีโอกาสได้สร้างน้ำทำบุญสร้างบารมี
หนูน้อยนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อ หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อ
อนุโมทนาสาธุเอาญาติโยมตราบใดที่ยังมีลมหายใจ
เอา
ตอนใดที่เขายังลุกขึ้น
สาธุสาธุสาธุหันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อนี่เด้อ
ญาติโยมความตายสิและรอดสุดออกยางตื่นเช้ามาพ่อหนาจังมายัง
นะครับช่วงรอความพร้อมใครมาใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
ความตายมันมออยู่ในญาติโยมหายใจออกก็หายใจออกก็ตายเลย
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เออเพราะฉะนั้นสร้างบุญไว้หลายๆเด้อญาติโยมเด้อ
หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยครับนี้
ตายไปแล้วก็ต้องรอเขาแจกเขาก็มีแนวกินอยู่หรอกญาติโยมเออเราเฮ็ดได้พักแล้ว
สงสัยอาหารดีนะครับ
เออออกตนญาติโยม
นะครับมีโยมทวงว่าสมบูรณ์ขึ้นนะครับ
นะ ตอนนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทางวัดบ้านกบ
เด้อขออนุญาตถ่ายภาพหน่อยครับนี้
เออกะกำลังจะเมตตานะเข้ามา ส่วน
หันหน้ามามองกล้องหน่อยเด้อหนึ่งสองสาม
ตั้งแถวที่จะออกรับบิณฑบาต ทั้งหน้ากุฏิเหลืองเป็นต้นมา
ยิ้ม
จนสุดท้ายคือเข้าสู่โดม ใน
สาธุสาธุ
ศาลาการประเรียน
นี่นะครับโยมรอใส่บาตรขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
จะว่าออกตนญาติโยม นะโรคภัยไข้เจ็บ
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
เกิดขึ้นเป็นของธรรมดา คนทุกคนจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้ความไข้ไปไม่ได้
อ นะครับโยมตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรเด้อขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวย
เออแต่การนี้บ่พ้นทุกนอนตายออกตนญาติโยม
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมา
เออแต่ว่าถามว่านั่งอยู่นี่มีผู้อยากตายว่าตอนนี้แต่ว่ามีผู้อยากตาย
ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้ อ
ถามว่าเราหนีความตายได้ไหมหนีไม่ได้
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
เพราะฉะนั้นญาติโยมมาเห็นบุญมือนี้เป็นผู้ฉลาด
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
เป็นผู้สติปัญญาเฉลียวฉลาด
อ
ในการสั่งสมทรัพย์
นะครับโยมมารอใส่บาตรนะครับรอความพร้อมนะครับ
จากทรัพย์ภายนอกเป็นทรัพย์ภายในเรียกว่าอริยทรัพย์
หันหน้ามาดูชื่ออะไรครับเนี่ย
ออกตนญาติโยมเออเออหลังจากก่อนที่ใส่บาตรคอยตั้งจิตอธิษฐาน
โตขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับเนี่ย
เออมองไหนมันเจ็บมันปวดมันพอสวงพอเศร้าเออมองไหนมันเป็นแป้วเป็นแม่งก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อสาธุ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 
เออ น้อมบุญน้อมกุศลของตนญาติโยมเออนะตอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิออกโปรดรับศรัทธาญาติโยม
หันหน้าดูกล้องให้หน่อยเด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
นะออกบิณฑบาต นะเพื่อให้บุญสำเร็จได้
เงินไหลนองทองไหลมาซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้
นะ บุญสำเร็จได้ด้วยการอนุโมทนาเออญาติโยมก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุบุญนำเด้อเออสาธุ
อ รอความพร้อมอยู่นะครับเนี่ย หันหน้ามามองกล้องให้หน่อยเด้อ
นิพพานะปัจจโยโหตุ เห็นบ่ญาติโยมเออบ่สาธุซื่อๆได้
ขอให้โชคลาภร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
สาธุครบวงจร คือหมายถึงว่าได้บุญครบ
นี่นะครับโยมมารอใส่บาตรนะครับ
เอ อย่างใส่บาตรญาติโยมตั้งจิตอธิษฐานแล้วเออคณะใส่บาตรให้ท่านกายนาบูดด้วยญาติโยมเด้อ
สาธุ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  สาธุสาธุ
เออเจ้าที่กัดแถวศูนย์ในหัวเขา
แต่โยมผู้ชายนะครับเป็นส่วนมากนะครับ
เออมาหอดวัดหอดว่าแล้ว
รอใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย
ย่างสีใส่บาตรเออ